คุณพ่อนายก ท่านรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามนะคะผู้แทนจากบริษัทกลางท่านปลัดอบต.โนนธาตุนะคะแล้วก็ท่านผู้นำน้องๆเยาวชนน้องๆนักเรียนนะคะทุกท่านผู้ปกครองนะคะที่มาในวันนี้ หิวข้าวกันไปค่ะ หิวแล้วนะตัวน้อยๆข้างหลัง เรียนงานภาษาหิวเนาะอันผู้เพิ่นเว้าดูๆเพิ่นยังไม่หิวเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเอาสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ จากโรงพยาบาลนะคะ เคยเห็นหน้าบ่ค่ะอยู่ห้องฉุกเฉินตัวน้อยๆได้เสียงดังนะคะแล้วหายพร้อมเด้ถ้าเด็กน้อยผู้ใดลดลงไป นะ เนาะจำหน้าไว้ สิมาบอกว่าจุดเกิดเหตุของตำบลโนนธาตุปีนี้กับปีที่แล้วมองใดแน่เนาะอยากให้รู้นะคะ สำหรับปีที่แล้วเนี่ย ติดอันดับหนึ่งก็คือถนนบ้านโนนธาตุคือในข้อมูลของโรงพยาบาลเขาได้สำนีจะไม่ได้บอกว่าทางโค้งบ้านพ่อใหญ่นั่นนี่จะบอกแค่ว่าถนนในบ้านโนนธาตุนั่นแหละบอกประมาณนี้นะคะก็เลยอยากฝากข้อมูลนิดนึงว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ให้บอกให้ชัดเจนเนาะไม่ต้องเอาหลักกิโลก็ได้เอาแค่ว่าอยู่หม่องไหนนะคะ ข้อมูลก็จะได้เป็นบ้านโนนธาตุนะคะบ้านโนนธาตุนี่ไม่ลดลงเลยนะคะท่านผู้นำปีที่แล้วนี่8เทือปีนี้9เทือนะคะ เนาะเพิ่มขึ้นเท่าที่ดูจุดเสี่ยงที่ท่านให้ข้อมูลก็จะเป็นสี่แยกวัดอันนี้ใช่เลยนะคะในหนีเพิ่นเขียนไว้ว่าหน้าวัดแยกวัดว่าอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นจุดที่ต้องทำเร่งด่วนนะคะท่านพ่อนายกกับทีมกรรมการพี่เลี้ยงนะคะ อีกอันนึงสะพานบ้านโนนธาตุนี่ป่ะค่ะ ทางเข้าตรงนี้ค่ะน่าจะเป็นสะพานตรงนี้นะคะอันนี้ซึ่งอยู่ในเก่าเทือเนี่ยของปีนี้ที่เพิ่มขึ้นนะคะอีกบ้านหนึ่งที่เพิ่มขึ้นนะคะก็คือบ้านสว่าง นะคะปีที่แล้ว3เทือ อันนี้เป็นข้อมูลที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองสองห้องนะคะมารพสตนี่ยังไม่ได้นับเด้นะคะหรือลมเราก็ไปโรงพยาบาลอันนี้ก็ไม่ได้นับนะคะปีนี้5ครั้งแต่สิ่งคือท่านผู้นำว่าเพิ่มขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะของบ้านสว่างเนาะ ที่ท่านก็จะบอกว่าป้ายบอกสี่แยกติดไฟอันนี้ติดแล้วเนาะมีการซ้อมแผนแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะแต่ป้ายจำกัดความเร็วเนี่ยยังบ่มีเนาะค่ะเนาะ เพราะสั่นแต่สิว่า สี่แยกสิบศพจังสินะคะเป็นคำโดนๆสักหน่อยเนาะเพื่อจะได้ติดป้ายไว้ให้มันชัดเจนเนาะน้องเยาวชนก็สิชัดเจนบ่บูอ่านบ่บูหรือจะบินเอานะคะ อันดับ3ก็คือถนนบ้านสำราญใหญ่แต่ลดลงนะคะปีที่แล้ว4ครั้งปีนี้ครั้งเดียวนะคะก็ชื่นชมแต่ว่ารู้ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงแต่แน่นอนสถิติลดลงนะคะ บ้านโคกสูงปีที่แล้ว4ครั้งปีนี้3ครั้งนะคะลดลงอยู่นะคะบ้านโนนแต้1ครั้งปีนี้ก็ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะบ้านโนนสวัสดิ์ปีที่แล้ว1ครั้งปีนี้ไม่มีนะคะบ้านสำราญน้อย1ครั้งปีนี้1ครั้ง นะคะ ที่บ่ได้เอ่ยน้ำไม่มีนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้นำกับลูกบ้านพร้อมนะคะไม่ได้ไปโรงพยาบาล ที่นี่มาเบิงว่า ในที่กล่าวมาแต่ละหม่องเนี่ยเป็นผู้ชาย นะคะถึง10เท่าของผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเกิดหลายผู้ชายใส่รถหลายเนาะ เป็นจักรยานยนต์ นะคะเป็นรถจักรยานแค่เที่ยเดียว นอกนั้นมอไซค์เบิดรถใหญ่กับบ่มี นะคะ แสดงว่าใช้รถจักรยานเยอะนะคะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกับวัยทำงานนี่แหละค่ะที่ใส่มอไซค์สัญจรนะคะ ท่านผู้นำคงจะรู้นะคะมาเบิ่งการรักษาที่ผ่านมานะคะที่ไปโรงพยาบาลถามว่า โนนท่านไม่ตายก็จริงที่นี่นะคะเกิดเหตุแล้วไม่ตายในที่นี่ที่อื่นที่คุณ พี่จากบริษัทกลางเว่านี่บ่นับนะคะอันนี้เอาแต่เขตโนนธาตุของเฮาไม่ตายนะคะ5657แต่ว่านอนโรงพยาบาลอยู่ปีที่แล้วมีประวัติสลบหัวน้องผืนก็ใส่หมวกกันน็อกไปสิได้ค่ะแต่ไม่ได้ส่งขอนแก่นนะคะ นะ นอกจากจะกลับบ้านแต่ถามว่า อย่างที่ท่านปลัดอาวุโสว่า ลมไปน้อยเดียวท่านพ่อนายกบอกว่า เนื้อหุ้มเหล็กมันก็ ถือถนนแล้วเนาะ โดยเฉพาะน้องๆผู้หญิง หน้าเป็นบากทั้งเสีย เนาะก็ไม่สวยแล้ว น้องผู้ชายเหมือนกันถลอกปอกเปิดนะคะว่าอยากให้เป็นจังซั่น ไปห้องฉุกเฉินยังไงเราจะห้องได้นี่พอเราเจ็บหลาย แผลแต่รู้ว่าแผลถลอกนี่เจ็บเจ็บก็แผลที่เป็นรอยขีดนะคะอันนั้นเย็บสวยด้วยแต่แผลถลอกนี่หายยากห้องแต่เราก็จะห้องย้ำเจ้าหน้าที่เห็นแผลนะคะแม่เราก็สิให้บัดนี้ เพราะฉะนั้นฝากผู้ปกครองด้วย หนึ่งใส่ลูกไปซื้อของดีดีมากเลย ขี่เข้าไปในตลาดคลองถม ประจำนะคะให้ดูด้วยเนาะลูกว่ามีใบขับขี่แน่นอน วัยรุ่นความยั้งคิดความรู้กฎหมายจราจรมีหน่อยแน่นอนนะคะ เขาก็รู้แค่ว่าเขาขับได้สตาร์ทได้เดี๋ยวนี้สตาร์ทมือเด้แม่นบ่ค่ะรถสมัยใหม่สตาร์ทมือ4จังหวะนะคะบินเลยเนาะ ได้ข่าวว่าเส้นนี้ก็มีแข่งรถกันด้วยแม่นบ่ค่ะ มีแน่อยู่เด้เนาะ ตอนเย็นๆนัดกันไปนะคะ เดี๋ยวทั้งพี่เลี้ยงทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะไปคุยกันนะคะ ว่าจะออกมาดูแลพวกท่าน พวกน้องๆเยาวชนตอนไหนเวลาไหนอีกทีนึงนะคะ เป็นหยังคือมาห่วงแต่ตำบลโนนธาตุแท้ หม่องอื่นคือบ่เว้าเนาะ จะเป็นอย่างอย่างนั้น เป็นอย่างเพราะว่าเป็นห่วง เป็นตัวแทนของอำเภอหนองสองห้อง ท่านผู้นำท่านนายอำเภอ ท่านปลัดอาวุโส คุณพ่อนายก ท่านปลัดป้องกันอำเภอเห็นความสำคัญนะคะ พี่เลี้ยงทุกหน่วยงานมาซอยกันเบิงเยาวชนของเขาไม่ให้พิการจากอุบัติเหตุจราจรนะคะ เห็นบ่ ใส่สายสวนปัสสาวะตลอด เพราะว่าเราพิการครึ่งหนึ่งอันนี้ตำบลอื่นบ่อยฟังแล้วก็ไปใส่บ่ได้แล้วก็เป็นภาระของพ่อแม่พี่น้องยุ่งสันพาไปเปลี่ยนสายสวนเดินก็ไม่ได้ เนาะเราคงไม่อยากให้เป็นเนาะ หัวกระแทกพื้นพิการครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เรียนหนังสือกับบ่ได้เนาะ ทำงานก็ไม่ได้เป็นภาระของครอบครัวและสังคมนะคะ อยากบ่คะ บ่อยากเนาะบ่อยากให้มีในพื้นที่ของเจ้าของนะคะนี่แหละเราต้องมาป้องกัน ที่ผ่านมาเท่าที่ฟังท่านผู้นำนะคะ ก็จะมีกฎของหมู่บ้านหมู่ใด
สำเนาบัตรของ
ตักเตือนก่อนแล้วก็เตือนผู้ปกครองมานะคะ
อันนี้ไป
นะคะอันนี้ขอชื่นชมนะคะ มีนโยบายที่ชัดเจนนะคะของหมู่บ้านเนาะอยากให้ต่อถ้ามันเป็น
ใช้ลงในคลิปด้วย
นะคะนอกจากบอกก็ผู้ปกครองแล้ว มันก็จะได้เป็นมติต่อไปนะคะ ในส่วนของโรงพยาบาลนะคะ สุดท้ายก็คืออยากฝาก เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับขี่เนาะเคยเห็นโฆษณาว่าถอดล้อมันไปว่าให้มันขับนะคะยึดกุญแจนะคะ เป็นห่วงหลายๆถามว่า มันแก่ยากบอมันก็แก้ได้นะคะ จังซื้อรถให้ลูกไปโรงเรียนไหมค่ะเนาะต้องซื้อหมวกกันน็อกให้ด้วย นะคะ ถามว่าไปคุยกับ